เรามาเริ่มกันที่การตรวจสอบพยาบาลวิชาชีพที่มีการอ้างนะครับว่าเป็นพยาบาลเถื่อนเนื่องจากว่าสภาการพยาบาลเขาตรวจสอบแล้ว ไม่มีใบประกอบวิชาชีพพยาบาลอย่างแท้จริงนะครับ
ผู้ป่วยของโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นเข้ารับการรักษาหลังประสบอุบัติเหตุนะครับและแจ้งประวัติการแพ้ยาปวดแก้ปวดชนิดหนึ่งนะครับแต่ทางหมอยังจัดยาชนิดนี้มาให้นะครับและผู้ป่วยได้รับประทานเข้าไปโดยไม่รู้ตัวว่าเป็นยาตัวที่แพ้นะครับพร้อมกับถูกทางพยาบาลปัดความผิดให้ทางผู้ป่วยนะครับและแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมจึงเขียนจดหมายเข้าร้องเรียนกับผู้อำนวยการโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นขอความเป็นธรรมครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพะเยานะคะ วันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์นะคะ พี่ สุภสิทธิ์ เอ่งไพบูลย์นะคะ พี่ตำแหน่งฝ่าย นิติกรสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพะเยานะคะ สวัสดีค่ะ พี่คะสำหรับวันนี้นะคะพวกหนูก็มีเรื่องจะมาถามนิดๆน้อยๆนะคะ เกี่ยวกับการเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในที่จังหวัดพะเยาเนาะ สำหรับในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะประมาณ3 ปีที่ผ่านมา คือมีเหตุการณ์หรือว่ามีกรณีที่เกี่ยวกับการฟ้องร้องการร้องเรียนของผู้รับบริการ เกี่ยวกับการให้บริการของพยาบาลในจังหวัดพะเยาหรือเปล่าคะ
ส่วนมากเรื่องที่ขึ้นมากลุ่มงานนิติการสสจพะเยาก็ เรื่องเกี่ยวกับงานบริการส่วนมากจะไม่มีเรื่องขึ้นมานะครับ เพราะงานเรื่องที่ขึ้นมาในฝ่ายนี้ก็จะเป็นพวกแบบ พวกวินัยละเมิดพวกนี้มากกว่า พวกงานบริการพวกนี้ก็จะ ไม่มีขึ้นมาถึงที่นี่เนาะแต่มันก็มีอยู่บางครั้งเขาไม่รู้โทรไปไหน มีคนไข้เขาโทรมาบ่นเรื่อง การบริการของพยาบาลที่แจกบัตรคิว มันมีของบางโรงพยาบาลบริการไม่ดีพูดจาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้เขาก็โทรมาแจ้งเฉยๆแต่ที่นี่ก็ ไม่ได้ทำเรื่องพวกนี้โดยตรงก็แค่โทรได้แค่โทรประสานว่ามีเหตุการณ์อย่างนี้นะมี คนไข้โทรมาร้องเรียนมาประมาณนี้
ค่ะแล้วพี่มีความคิดเห็นยังไงคะในความคิดเห็นส่วนตัวต่อเหตุการณ์พวกนี้
มันก็เป็นเรื่องปกติเนาะคนทำงานถ้าเกิด งานบริการมันก็ต้องมี อารมณ์มีอะไรอย่างเงี้ยกันบ้างบางครั้งเราก็เจอคนไข้เยอะบางคนก็เจอพยาบาลเยอะบริการไม่ดีอะไรเงี้ยมันก็อาจทำให้เกิดการความอารมณ์เสียเพราะ
ค่ะ
สถานบริการของรัฐแต่ละที่ก็คนไข้เยอะเนาะ
อืม
คนไข้เยอะคนทำงานก็อาจจะเหนื่อยอารมณ์คนไข้ก็รอนานอย่างเงี้ยมันก็เลยอาจจะมีอารมณ์การบริการมันก็เลย drop ลง
อืม
เงี้ย ภาพลักษณ์ก็อาจจะดูแย่คนที่รอนานเขาก็จะโวยวายว่าทำไมช้างั้นอย่างนี้ไอเราทำตามหน้าที่ก็อาจจะบางครั้งก็ ทนน่ะบางครั้งก็ระเบิดออกมามันก็อาจจะเป็นไปได้
อืมพี่คิดว่ามีแนวทางที่จะป้องกันและแก้ไขปัญหานี้ยังไงคะ
ทางป้องกันแก้ไขปัญหาก็ต้องอยู่ที่ทางโรงพยาบาลเนาะก็ต้องจัดระบบจัด อะไรดีๆให้มันเป็นระเบียบอย่างนี้มากกว่าครับแต่มันก็ต้องพึ่งแบบ
ค่ะ
จากส่วนกลางด้วยนะสปอะไรเงี้ยที่ต้องมาเพิ่มอัตรากำลังคนหรือว่าอย่างนี้ก็เป็นต้องเป็นทางแก้ไขของกระทรวงครับเพราะช่วงวันนี้มันโหลดเยอะ
อืม
คนไข้เยอะกว่าจำนวน
ค่ะ
ทุกวัน
อืม
ขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับ ในหัวข้อการสัมภาษณ์เรื่อง ความเสี่ยงหรือว่าอุบัติการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาล โดยที่พยาบาลเองเนี่ยเป็นคนกระทำนะครับที่หนึ่งนะครับ ในระยะ1 ปีที่ผ่านมามีอุบัติการณ์ความเสี่ยงในทางกฎหมายหรือว่าทางจริยธรรมของวิชาชีพเกิดขึ้นด้วยการกระทำความผิดพลาดของพยาบาลเองแบบนี้มีไหมครับ
เป็นเอกสารที่ร้องเรียนมาในเรื่องของพฤติกรรมบริการของพยาบาล ในเรื่องของการ ใช้คำพูดเนาะแล้วกิริยามารยาทนี้เราก็มีการบริหารจัดการภายในก็มีการชี้แจง ให้ผู้ที่ร้องเรียนมาเนี่ยได้รับทราบ
มีอย่างอื่นอีกไหมครับที่ว่าเกิดขึ้นนะครับ
คือเมื่อกี้เท่าที่ฟังเนาะน้องก็อยากจะรู้ว่าในเรื่องของคลินิกเนี่ย โดยเฉพาะพยาบาลเนี่ยเรามีความเสี่ยงอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมในอดีตถึงปัจจุบันแล้วเรามีวิธีการบริหารจัดการอย่างไรเพื่อที่จะลดความเสี่ยงใช่ไหมครับอันนี้คือประเด็นนั้นเนาะ
ครับ ครับ
ก็จากที่พี่เขาพูดมานี่คือมันก็จะเป็นระบบแต่เวลา <coughs> การเรามาวิเคราะห์จริงๆเนี่ยความเสี่ยง ที่สำคัญที่เราเจอมาที่ผ่านมานะทั้งในอดีตและปัจจุบันเนาะก็คือในเรื่องการให้ยาผิดพลาด การให้ยาผิดพลาดนี้ก็มีอยู่บ้างเนาะเช่น ให้ยาผิดคน
ครับ
ให้ผิดขนาดผิดโดส เนาะ ผิดเวลานี่ไม่ค่อยเท่าไหร่ไอ้ที่สำคัญคือผิดคนเลยและผิดชื่อยา
ครับ
ผิดขนาด อันนี้ทำให้คนไข้ที่อยู่ในวอร์ดของเราเนี่ย ถึงขั้น arrest แล้วก็มีภาวะแทรกซ้อนเกิดขึ้นแต่บังเอิญว่าในขณะนั้นนะมีแพทย์ อยู่ด้วยแพทย์ก็ได้ทำการแก้ไขจนคนไข้ปลอดภัยแต่ว่าทำมีผล แทรกซ้อนกับคนไข้ไหมมีคนไข้จะต้องมี เสียเวลาในการอยู่รักษา observe อาการนานแล้วก็ย้ายเข้า ICU เพื่อความปลอดภัยอันนี้ก็มีในอดีตของเราเมื่อปีที่แล้วเองเนาะทีนี้พอหลังจากอุบัติการณ์ที่มันเกิดขึ้นตรงนี้เราก็มารีวิวระบบของการให้ยา บริหารยาของพยาบาลเองเนาะ เราก็จะต้องมีการทบทวน ทำ RCA RCA นี่เข้าใจไหมครับ
อันนี้ต้องขออนุญาตให้คำอธิบายเพิ่มเติม RCA
ทำ RCA นี่ก็หมายว่าหารากเหง้าของปัญหาเกิดจากอะไร
รากเหง้า
อันนี้ในหน่วยงานของเราก็จะทำในระบบRCA เป็นสหสาขาวิชาชีพทั้งแพทย์พยาบาลและผู้เกี่ยวข้องทั้งหลายเภสัชอะไรเราก็เอามาประชุมร่วมกัน
ครับ
เพื่อหาแนวทางที่ให้มันเกิดความปลอดภัยกับคนไข้มากที่สุดเนาะแล้วก็มีการประชุมกันแล้วก็มีแนวทางเกิดขึ้น ที่จะทำให้ทุกสหสาขาวิชาชีพไปปฏิบัติแล้วก็ เป็นแนวทางที่ทำให้ลดความเสี่ยงที่มันจะเกิดซ้ำขึ้น หลังจากนั้นมาก็อุบัติการณ์ที่บอกที่ว่าเมื่อกี้ก็ไม่มีแล้วเนาะอันนี้ก็ถือว่าเราได้ขจัดหรือบริหารจัดการในเรื่องความเสี่ยงในเรื่องคลินิกในเรื่องหนึ่งเนาะในเรื่องของการบริหารยากับผู้ป่วยเนาะ
อืม
ทีนี้ถ้าถามว่ามันเป็นอุบัติการณ์อะไรที่เกิดขึ้นแล้วทำให้มันเกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายใช่ไหม
ครับ
ที่จะ มีโอกาสฟ้องร้องใช่ไหมครับ
ครับผม
มันก็มีเนาะแต่ว่ามันไม่ถึงกับว่าเฉพาะพยาบาลทำ เนาะมันก็จะมีสหสาขาร่วมด้วย เช่น มีคำสั่งของแพทย์และพยาบาลทำอันนี้เราก็ไม่ได้หมายความว่าพยาบาลเป็นคนทำผิด มันไม่ชัดเจนเหมือนที่ให้ยาผิดเมื่อกี้ มันก็มีอยู่เนาะเช่นการรักษาของแพทย์แล้วก็พยาบาลให้การดูแล ก็มีอยู่บ้างประปรายเช่นคนไข้ของศัลยกรรมเนาะ อันนี้ก็ เราก็ไม่ถึงกับให้พอเราทราบเหตุการณ์ปั๊บเนี่ยเราจะมีระบบที่เฝ้าระวัง เนาะว่าคนไข้คนนี้มีโอกาสที่จะฟ้องร้องหรือเปล่า เราก็จะมีทีม เขาเรียกว่าเป็นทีมรับร้อง เรื่องราวร้องทุกข์ แล้วก็มีทีมเจรจาไกล่เกลี่ย เนาะที่ ไปพูดคุยกับเขาเพื่อลด tension ลดอาการความไม่พึงพอใจของญาติ แล้วก็เพื่ออำนวยผลประโยชน์ที่เขาควรจะได้รับ แล้วก็ทำให้เขาได้รับการดูแลที่ดีขึ้นเนาะให้เกิดความพึงพอใจเกิดขึ้น อันนี้ก็เราทำมาหลายเคสแล้วเนาะไม่ว่าเป็นเคสที่ลูกตายแม่ตายอะไรอย่างนี้เนาะมันก็มีแต่มันไม่ใช่พยาบาลโดยตรงนะคะ มันจะเป็นสหสาขาในการดูแล
ครับ
แต่เราพยาบาลทีมพยาบาลเราเนี่ยจะเป็นด่านหน้า ที่จะเป็นทีมเข้าไป support ไป approach ก็สำเร็จทุกเคส สรุปแล้วไม่มีการฟ้องร้อง
ครับ
นะคะ แต่เราก็ได้บทเรียนเนาะเราก็ต้องมาทำ RCA ทุกเคสเหมือนกัน เพื่อที่จะได้มีแนวทางไปแก้ไข แล้วก็ดูแลคนไข้ที่ดีขึ้น และไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำ
สุดท้ายค่ะพี่มีอะไรอยากจะฝากถึงนักศึกษาพยาบาลไหมคะที่กำลังจะจบไปเป็นพยาบาลในอนาคตค่ะ
ถ้าเรื่องนักศึกษาพยาบาลที่จบใหม่ก็ต้อง ถ้าเรื่อง ความผิดเกี่ยวกับกฎหมายที่ขึ้นมาก็ต้องระวังพวกวิเรื่อง แต่ส่วนมากจะไม่ค่อยผิดเรื่องพวกนี้กันหรอกนะวินัยละเมิดพวกเนี้ยก็คงไม่ทุจริตคงไม่อะไรกันเนาะแต่เรื่องสำคัญก็คืองานบริการเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ต้องทำตามจรรยาบรรณก็ต้องมีความอดทนหน่อยนะครับ ถ้า ไม่อยากมีปัญหาเรื่องอย่างอื่น แต่ส่วนมากก็ไม่อยากโดนคนไข้ร้องเรียนมาก็บริการดีๆ อดทนดีๆครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องทุจริตนี่ก็อย่าทำนะเพราะมันไล่ออกสถานเดียว
ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่มากนะคะขอบคุณค่ะ
ในเรื่องของจริยธรรมนี่สำคัญที่สุดเนาะเพราะอาชีพเราเนี่ยเป็นอาชีพที่สร้างบุญนะเป็นการสร้างบุญเป็นการสะสมบุญสร้างบุญ ในขณะที่เราเป็นมนุษย์เนี่ยเดี๋ยวจะเอาธรรมะเข้าสอนละ เนี่ยเป็นอาชีพเดียวที่เป็นอาชีพที่ได้ทำบุญทุกวัน เนาะแล้วทีนี้สิ่งที่เราจะทำให้กับมนุษย์เพื่อนมนุษย์ด้วยกันกับของเราเนี่ยเราก็ต้อง ทำสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีๆที่สุดให้เขา ไม่ว่าจะเป็นคำพูดที่ดีความคิดที่ดีให้กับเขาอะไรเงี้ยกิริยาวาจาต้องดีด้วย เน้นนิดนึงในเรื่องของจริยธรรมเพราะคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยตรงนี้มันจะหายไปเยอะ
สำหรับพี่นี่ก็ ในเรื่องของการทำงานนี่ต้องได้มีใจก่อนเนาะอันดับแรกใจของเราต้องมาก่อนนะคะเสร็จแล้วก็ ยึดมาตรฐาน วิชาชีพเป็นหลักสำคัญ แล้วก็ต้องปฏิบัติตามแนวทางที่เขามีอยู่เนี่ย ส่วนใหญ่ที่เจอมา หลังจากที่เรามาคุยเรื่องของทั้ง RCA แล้วมาคุยกันเนี่ยปัญหาก็คือเราไม่ได้ทำตามระบบที่วางไว้ไม่ทำตามมาตรฐานที่วางไว้ ก็จะเจอความเสี่ยง